ครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนการใช้งาน Combo Box นะครับ ก็ Combo Box ก็เหมือน List บางอย่างนั่นแหละ เหมือนที่เราเคยใช้แล้วสามารถกลับมาดูใหม่ได้ เช่นแบบเนี้ย แบบเนี้ย คุณอาจจะเจอมันในหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ ก็วันนี้เรามาใช้กัน อย่างเช่นผมจะทำเป็นรูปภาพ เลือกรูปภาพหนึ่ง สอง สาม ได้นะครับ อย่างเช่นเราไปรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง ไปรูปที่สาม มันก็สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ เห็นไหม บางคนไม่เป็นแน่ๆเลย รู้เลยอันเนี้ย มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเก่งด้านนี้ก็ต้องมีใจฝักใฝ่ครับ โอเค วันนี้เราจะมาทำกัน อันดับแรกเลยสร้างฟอร์มแบบนี้นะครับ ให้เรียบร้อย สอง ให้เรามาที่เมนู Combo Box มันจะเขียนว่า Combo Box นะครับ นี่ครับ Combo Box นะครับ อืม แล้วก็ให้ไปที่ Picture Box ก็คือกล่องรูปภาพที่เราทำไว้นะครับ อืม เสร็จแล้วให้เราไปหารูปภาพใส่โดยไปที่ Image หารูปภาพมานะครับ อันนี้เลย แรม เออ ขนาดรูปภาพถ้ามัน Import เข้ามาแล้วมันจะมีลักษณะแบบนี้ให้เราไปที่ Street Image นะครับ มันก็จะมาตรงขอบที่เรากำหนดเลยนะครับ แล้วให้ดับเบิลคลิกที่ Combo Box ให้ใส่โค้ดเข้าไป ให้ใส่ว่า if combo box one dot select select index นะครับ เท่ากับศูนย์ then จบนะครับ แล้วก็ให้มาใส่ปฏิกิริยาว่าให้มันทำอะไรนะครับ อย่างเช่นเราจะให้มันโชว์นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า picture box one dot show ก็คือสั่งให้รูปภาพกล่องรูปภาพกล่องแรกโชว์ออกมานะครับ แล้วก็ตามด้วย else ก็คือถ้าไม่ให้มันซ่อนไป ให้พิมพ์คำสั่งว่า picture box one dot hide นี่นะครับ แล้วเราลองมา test ดู เอ้ยไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดเราเปิดอย่างนี้เลย มันก็จะมีรูปภาพโชว์ออกมาอย่างนี้เลย <laughs> เพราะไม่ไม่งั้นเราจะสร้าง Combo Box มาทำไมจริงไหม ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ฟอร์มหนึ่งนะครับ ฟอร์มหนึ่ง อ่า แล้วให้เราพิมพ์ว่า picture box one dot hide hide นั่นเองครับ เวลาเรา run form มาแล้วให้ให้ไอ้กล่องรูปภาพหนึ่งอ่ะ ซ่อนเอาไว้ก่อน จนกว่าจะใช้คำสั่งนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ และเราไปที่ อ้าวเฮ้ย ลืม โทษที ให้เรามาตรงนี้ แล้วให้เราไปตั้งชื่อก่อน ชื่อ ชื่อ item ที่เราจะ select จะเลือกอะ ตั้งชื่อว่ารูปที่หนึ่ง นะครับ โอเค ถ้าอยากให้มันมีตัวอักษรตรงนี้ก็สามารถให้เรามาตั้งที่ text ได้ครับ นี่คำว่า text text นะครับ ให้เราตั้งชื่อว่า แล้วแต่เราจะตั้งว่าอะไรก็ได้ ผมจะตั้งว่ากรุณาเลือก นะครับ แค่นี้แหละ นี่ แล้ว debugging ดูนะครับ แล้วเราลองเลือกดู เห็นไหม มันก็จะโชว์ออกมา แล้วเราลองใช้เมาส์เลื่อน มันก็เลื่อนไม่ได้ ต้องทำภาพสองก่อนนะครับ <coughs> โอเค อันนี้เรามาทำภาพสองกัน ให้คลิกที่ picture box หนึ่งนะ กล่องรูปภาพหนึ่ง ให้ copy หรือ Ctrl C นั่นเอง แล้วก็วาง Ctrl V นะครับ ก็จะได้มาสองอัน ให้เราไปทับให้ตรงกัน ให้กล่อง ให้ทับยังไงวะ ทับให้มันตรงกรอบเดิมอ่ะนะครับ อย่างนี้ โอเค แล้วเราไปเลือกรูปภาพมาใหม่ import ออกมา ก็จะเลือกอันนี้ ช่างแอร์นะครับ เขาเป็นบุรุษในตำนาน อย่าดูถูกเขาเชียวนะครับ แล้วก็ให้เราไปตรงนี้ที่เดิมเหมือนเดิมเลย ให้เราไปตั้งตั้ง item ตั้งชื่อ item ตั้งว่ารูปที่สอง นะครับ โอ้ยดีล่ะ อ่า แล้วให้เราไป double click ที่ Combo Box เหมือนเดิม เราไปใส่โค้ด ให้ก๊อปตรงนี้มาเลย นี่ก๊อปตรงนี้มาเลย ถึง end if นะครับ แล้วก็ให้ไปตรงท้าย end if แล้วกด enter หนึ่งครั้ง แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วให้ใส่ตรงนี้เป็นหนึ่ง แล้วเมื่อกี้มัน Picture Box ทู นะครับ เมื่อกี้เราสร้างมา Copy มาก็เป็นกล่องรูปภาพที่สอง ให้เราใส่สองเข้าไป ก็คือกล่องรูปภาพที่สองนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมเลยโค้ดไม่ไม่ยากครับ แล้วก็ไปตรงนี้ มาตรงนี้ พิมพ์ว่า Combo Box เอ้ย Picture Box one ไอ้ box two dot hide เหมือนเดิมนะครับ แล้วลองไป debugging กันนะครับ แล้วแล้วเราลองเลือกดู นี่ แล้วเลือกที่สอง นี่ แล้วลองไปที่หนึ่งดูมันจะกลับเหมือนเดิมไหม เห็นไหมนะครับ ตึบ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 ดูแล้วคงจะเล็กนิดเดียว อ้าว ของผมไม่เล็กนะครับ อ่า อะไรประมาณนั้นนะฮะ ฮาฮากันไปนะครับ รูปที่สาม สี่ ห้า เราก็ทำเหมือนกัน ทำอย่างนี้แหละ ว่าอ่า Ctrl C Copy วาง แล้วก็ไปตั้งค่าโค้ดเหมือนที่ผมทำ Picture Box ทูแหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากง่ายๆ ถ้าเราเข้าใจมันนะครับ ก็อยากรู้หรือติดตามคลิปหรือมีข้อสงสัยก็ทักมาได้ครับ ทางเพจหรือทาง YouTube นะครับ ก็พิมพ์มาได้ subscribe มา ติดต่อติดตามไปติดติดตามมา เออ ผมพูดไทยไม่ค่อยชัดนะฮะ โทษที ก็จบคลิปเท่านี้แหละ บ๊ายบาย